โ่้่าทุกคนมีปัญหาคือก,กันกับขับพเจ้าบ่เนาะ สวัสดีทุกคนขอซื้อบัตรีน้อยเมื่อนี้มาแชร์เนาะเกี่ยวกับปัญหาเส้นผมโอ้โหทุกคนมีปัญหาเส้นผมคือการกับขับรถเจ้าเนาะคือว่าผมหล่นผมหล่นหล่นส่วงซาผมซาผมนี่คือเป็นหนักคือเขาซาซา,าเนาะสาแล้วเขามาเบิ่งมือตัวเองมีหาเสา้นสิบเส้นของเขาฮุ้ึกว่าตกใจเหมืนบอกคือการเลยเนาะยามมาสาแล้วแล้วยามเขาเส้นผมเนาะเขาซสึกว่าผมหล่นแล้วเขาซื้ว่าแต่ละมือนี้ผมหล่นตลอดแล้วเขาซื้ว่าผมบางมีอีมือหนึ่งเนาะรุ่นห้องเนาะมันถ่ายหูอเป็นไปถ่ายเบื้องหลังหัวทางหลังเขาหนักกลางทางกกกลาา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 งงนนีู่่่่่้สสึึวววบอออ๋คิดเเเผฒะัย ห้องหอนหาซิผู้ซื่อบอกผมหล่นขนาดนี้แล้วขาห้องทอดขนาดนี้ซะต้องสิแบบมีเดินเ,นเตยบานให้ตัวเองอ๋อทั้งนี้กับมีปัญหาเนาะเรื่องเส้นผมนี่แหละแบบหาทุกวิธีทางก่อนหน้านั้นโมก็บอกว่าเอาหวานบอมาทาบ,บอเจลบำรุงกับหล่นคือเก,อเกอ่าเอาบอยูเอาบอยูใส่ยาสาวหัวบอกกใส่แล้วแต่ผู้ซื้อว่ากันยังหล่นอื่นก็ใสด่ดีแต่เอาผู้ซื้อบอกมันหล่นนะยเดี๋ยวมาแลแบบแาา้วพอดีทันหมอเพิ่งออกสินค้ามาใหม่ซื้อ hairnet ตัวนี้ค่ะอันนี้มีนวัตกรรม FIR เนาะสีดส้วงเศร้าแรงก่อนนอนลองใส่นึงเนาะายูก่อนบีฟออรร์เต์ใส่ไปหนึ่ออออมืืตัวเรยู่ใน เนี่ยอาไปทายวันคิวแล้สังเกตเห็นเลยว่าซาหัวเนาะวเามาเบิ่งมือโคตรบนหน้าเสือแบบโคตของโคตบนเสือเลยผมบวลน้อมา,มาเยมาซ่าซาซาหองห่อหนองหนยองห่งบิรนบวลน วาว้าวมากเลยเวอร์โบบินตะเสือบเบิ่งเลยๆเยนาะแต่ยามเพาเสร็จผมผมกับบอลเดโลดปัจจุบันนี้เนาะผมก็เริ่มนาขึ้นนาขึนน้นเนาะกระใสต่อเน,นื่องวาวมาในโบป็นตะเสือเนาะสินค้าของทันหมอซื้อว่าคักอะไรตัวน,นยามปลุกผมเนาะอันนี้กระใสโดยตนเองมาแบ่งปันสิ่งดีๆเนาะอันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่ว่าเขาใส่สินค้าคือเขาอยากให้ดกบอลไหนเขาใส่บอลน,นั่นเนาะคลิปนี้เนาะได้คอมเมนต์อะา,ายก็หน่อยมีคําถามสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เป็นจังได้กระฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ได้เลยเนาะท้ายีาบบยด๊าย